จอมโจรมเหศวร เสือมเหศวรมีชื่อเดิมว่า สวน เป็นลูกชาวนาเกิดที่หมู่บ้านท่ามะนาว ตำบลทุ่งคลี อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนเขาดินที่อยู่ข้างบ้าน มีผู้คนนับถือมากเนื่องจากบิดาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากบิดามีภาระหน้าที่มาก เขาจึงลาออกมาช่วยพ่อแม่ทำนาและคอยดูแลน้องๆ หกคนที่ยังเล็กอยู่ ขณะอายุได้ 21 ปีได้ตอบแทนคุณของพ่อแม่และทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย ด้วยการอุปสมบทที่วัดเดิมบางนางบวชอยู่ 2 พรรษา หลังจากลาสิกขาออกมาพอดีไทยเกิดกรณีพิพาทดินแดนกับอินโดจีนฝรั่งเศส ในปี 2483 นายสวนสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติ และออกสู่สมรภูมิในดินแดนประเทศลาวเกือบ 1 ปี ส่วนทางบ้านของนายสวนบิดาผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านเกิดผิดใจกับกำนันเริงผู้มีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่า ด้วยสาเหตุการปฏิบัติงานไม่สอดคล้องกัน วันหนึ่งกำนันเริงได้เรียกบิดานายสวนเดินไปที่วัดตาลด้วนด้วยกัน ขณะที่เดินตามกันไปอยู่นั้นกำนันเริงเดินอยู่ข้างหลังได้ยกปืนยิงเข้าที่ท้ายทอยผู้ใหญ่บ้านจนถึงแก่ความตาย ต่อจากนั้นได้สั่งให้ลูกน้องช่วยกันลากศพเข้าไปในวัดตาลด้วน แล้วเที่ยวไปป่าวประกาศกับชาวบ้านว่า เฮ้ย กูจะไปทอดผ้าป่าที่วัดตาลด้วน พวกมึงไปดูกันซิ เมื่อชาวบ้านไปดูสภาพศพทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้กันทั่วว่าเป็นฝีมือของกำนันเริงอย่างแน่นอน เวลาล่วงเลยไปถึงนายสวนกลับจากศึกสงครามอินโดจีนฝรั่งเศสมาถึงบ้าน กำนันเริงเจ้าของถิ่นเกิดไม่ไว้ใจนายสวน เกรงจะกลับมาแก้แค้นแทนพ่อจึงส่งสมุนคอยหาโอกาสลอบสังหารให้ตายตามพ่อไป แต่ทว่าทหารผ่านศึกอย่างเขาย่อมมีไหวพริบและทราบเหตุการณ์ล่วงหน้า จึงหลบออกจากบ้านไปทำงานรับจ้างอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี อยู่ได้เพียงปีเศษก็ถูกสมุนกำนันไปตามล่าอีก ทันทีที่อยู่อุทัยธานีไม่ได้นายสวนก็ตระเวนไปทำหาอย่างกินอย่างสุจริตชนตามจังหวัด เช่น สระบุรี ลพบุรี ลำพูน และอื่นๆ เพื่อต้องการหลบหนีการตามล่าของสมุนกำนันเริงจอมอิทธิพล ในจังหวัดลำพูนนี่เองนายสวนมีโอกาสได้ครอบครองพระรอดองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระองค์เดียวที่ช่วยให้เขาหนีรอดปลอดภัยจากการตามล่าของศัตรูมาตลอด ประกอบกับเขาเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่และอยู่ในวัยหนุ่ม จึงมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาถูกใจบรรดาสาวในจังหวัดนั้นๆ อย่างใดก็ตามไม่มีสาวใดที่จะผูกมันใจนายสวนให้อยู่กับตนได้ตลอด ในที่สุดนายสวนต้องหวนคืนกลับมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมถิ่นที่ใกล้บ้านเกิดที่สุดและไปได้เสียและอยู่กันกับภรรยาอีกคนที่นครปฐม วันหนึ่งนายสวนกับภรรยาได้พากันไปกราบพระร่วงโรจนฤทธิ์ เผอิญไปพบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งพาดหัวข่าวตัวโตว่า ประกาศจับจอมพลฝ้ายแห่งบ้านท่าใหญ่ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี นายสวนถึงทราบว่าที่บ้านเกิดของตนมีเสือปล้นชื่อดังที่ทางราชการประกาศจับ ด้วยความแค้นสุมอกที่ถูกสมุนกำนันตามล่ามานานถึง 6 ปีจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ไม่เป็นที่ บัดนี้ถึงเวลาที่จะชำระหนี้แค้นเสียที จึงได้เดินทางกลับคืนถิ่นอย่างเงียบๆ เพราะยังเกรงกำนันเริงจะส่งสมุนตามความรังควานอีก ต่อจากนั้นนายสวนได้ไปติดต่อกับญาติผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยกับเสือฝ้าย ช่วยไปฝากตนเข้าเป็นสมุนด้วยคนหนึ่ง ในระยะแรกนายสวนอยู่ในชุมโจรด้วยความระมัดระวัง เพราะเสือฝ้ายไม่ยอมให้ถือปืนเช่นเสือคนอื่นๆ ตำแหน่งหน้าที่นายสวนได้รับมอบหมายคือเป็นแค่สมุนแบกสัมภาระที่ปล้นได้กลับมา อยู่มาวันหนึ่งเสือฝ้ายได้ทดสอบให้ใช้ปืน นายสวนก็ทำได้เป็นอย่างดีเนื่องจากเคยเป็นทหารผ่านศึกสงครามมาแล้ว จึงสามารถใช้อาวุธได้แคล่วคล่อง หลังจากผ่านการทดสอบและฝึกฝนจิตใจให้เป็นเสือได้ไม่นาน เสือฝ้ายอนุญาตให้นายสวนออกไปปล้นกับเสือหมื่นสมุนคนสนิท แต่ทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ก็ส่งมอบให้เสือฝ้ายทั้งหมดถือเป็นค่าบูชาครู นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเสือสวนก็ได้สรรพนามเรียกเสือฝ้ายว่า ครูฝ้าย ทำให้เสือฝ้ายชอบอกชอบในน้ำใจเสือหนุ่มผู้นี้ จนถึงกับตั้งชื่อใหม่ให้นายสวนว่า เสือมเหศวร พร้อมกับนี้ได้มอบ พระมเหศวร ไว้เป็นเครื่องป้องกันภัย บัดนี้ มเหศวรเป็นเสือปล้นอย่างเต็มภาคภูมิ เพราะทุกครั้งที่ครูฝ้ายต้องการปล้น หน้าที่เสือที่ออกปล้นจะต้องไม่ใช่เสืออื่นใครไกล นอกเสียจากเสือมเหศวรสมุนคู่ใจคนโปรดเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่งเสือมเหศวรชักชวนพรรคพวกจำนวน 15 คนให้ออกไปปล้น โดยที่ทุกคนหารู้ไม่ว่าเสือมเหศวรกำลังจะพากันล้างแค้นกำนันเริง ซึ่งบัดนี้ได้รับการแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นชนนิยมยิ่ง ศัตรูคู่แค้นที่ฆ่าพ่อของตนโดยแอบไปพักอยู่ที่ข้างบ้านของศัตรูคู่แค้นในเวลากลางคืน พอถึงใกล้รุ่งเสือมเหศวรค่อยบอกความจริงกับทุกคนว่า กูไม่ได้พาพวกมึงมาปล้นหรอก แต่จะให้มาช่วยล้างแค้นกำนันศัตรูเก่าของกู พวกเอ็งจะช่วยกูไหม ใครที่ไม่เต็มใจที่จะช่วยให้กลับไปได้เลย ปรากฏว่าทุกคนไม่ยอมขยับตัวไปไหน จะเป็นด้วยรักน้ำใจหรือเกรงเสือมเหศวรจะยิงทิ้งก็ไม่ทราบ หลังจากนั้นได้พาทุกคนไปล้อมบ้านหมื่นชนนิยมยิ่ง กำนันเริง ไว้ แต่ทว่ากำนันเริงก็มีเขี้ยวเล็บพอตัว เพียงไม่กี่ก้าวที่ผู้บุกรุกย่างเท้าเข้าไปใกล้ เสียงอาวุธปืนได้แผดลั่นออกมาจากบนเรือนไทยหลังนั้น เสือทุกคนต่างหมอบกายลงกับพื้นเข้าหาที่กำบัง พร้อมกับปืนคู่กายได้ลั่นกระสุนโต้ตอบฝ่ายตรงข้ามไป แต่เสือที่ผ่านการต่อสู้มามากย่อมได้เปรียบกว่า ชั่วเวลาไม่นานลูกน้องกำนันหลายคนได้ถูกกระสุนปืนพวกเสือบาดเจ็บไปตามๆ กัน บางคนบาดเจ็บถึงกับเสียการทรงตัวตกลงมาจากเรือน บางคนก็คิดจะหนีตายเอาดาบหน้า แต่ทุกคนต้องจบชีวิตลงด้วยฝีมือเพชฌฆาตที่คอยอยู่รอบบ้าน กำนันเริงกระโดดลงจากเรือนมาประคองลูกชายที่บาดเจ็บตกลงสู่พื้นดินด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งยกมือขึ้นยิงสู้กับศัตรูในขณะที่หลบเข้าที่กำบัง ต่อจากนั้นการยิงต่อสู้ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ห่ากระสุนทั้งสองฝ่ายได้ปลิวเข้าหากัน ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงมีผู้บาดเจ็บและล้มตายข้างละหลายคน คงเหลือแต่เสือมเหศวรกับกำนันเริงที่ยังไม่ได้เป็นอะไร เพราะต่างก็มีของดีคุ้มกันตัวทั้งคู่ เสือมเหศวรเกรงขืนสู้ต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบข่าวว่าจะต้องยกกำลังมาช่วยกำนันเริงแน่นอน จึงได้ตะโกนออกไปว่า กำนัน นี่เป็นการล้างแค้นระหว่างเราสองคน ถ้าอยากให้ลูกเมียมีบ้านอยู่อาศัย ขอให้มาสู้กันแบบลูกผู้ชาย มิฉะนั้นพวกกูจะเผาบ้านมึงให้ไม่เป็นจุณ ลูกเมียเอ็งต้องลำบากแน่ พอสิ้นเสียงตะโกนบอกร่างของกำนันได้ออกมาจากที่กำบัง พร้อมกับอาวุธในมือได้แผดดังขึ้น กระสุนนัดนั้นปลิวผ่านซอกคอเสือมเหศวรเพียงแค่เส้นยาแดงผ่าแปด แล้วพุ่งเลยไปฝังที่หัวไหล่สมุนเสือคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลัง สัญชาตญาณความเป็นเสือสั่งให้โต้ตอบฝ่ายตรงข้าม ปืนคู่กายในมือเสือมเหศวรได้ลั่นกระสุนออกไป ถูกร่างกำนันศัตรูคู่อาฆาตล้มลง สมุนเสือที่เหลืออยู่เตรียมที่จะยิงซ้ำทันที แต่เสือมเหศวรได้ห้ามไว้เสียก่อน จากนั้นได้เดินตรงไปที่ร่างกำนันที่นอนบาดเจ็บส่งเสียงร้องครางฮือ ฮือ อยู่จึงได้เห็นใบหน้ากำนันเริงมีน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง แม้เสือมเหศวรจะนิยมชมชอบในน้ำใจนักสู้ของกำนันเริง แต่ความแค้นที่เขาฆ่าพ่อถูกสุมอยู่ในอกนานถึง 10 ปีย่อมเอาไว้ไม่ได้ จึงต้องยิงซ้ำร่างที่น่าเวทนาหมดทางสู้ด้วยความจำใจ หลังจากนั้นได้พาสมุนเสือที่เหลือเดินทางกลับสู่ชุมโจรเสือฝ้ายดังเดิม ในราวปี 2498 ตำรวจได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางที่จะสยบเสือมเหศวรให้ได้ จนกระทั่งสืบทราบว่าเสือมเหศวรมีแม่บังเกิดเกล้าที่รักมาก จึงได้ใช้วิธีควบคุมตัวแม่และญาติพี่น้องทั้งหมดมาควบคุมไว้ที่กองปราบ รอการสอบสวนคดีความ พอเสือมเหศวรทราบข่าวแม่และญาติพี่น้องถูกตำรวจนำตัวไป จึงเกิดความสำนึกได้ว่าความที่ตนประพฤติผิดจนพาให้แม่และญาติพี่น้องต้องลำบาก เลยตัดใจที่จะเลิกเป็นโจร ถ้าทางตำรวจปล่อยตัวแม่กับญาติทุกคนเมื่อไหร่ก็จะเข้ามอบตัวทันที ซึ่งทางตำรวจก็ได้ปล่อยตัวจริงๆ เสือมเหศวรกับเสือหมากสองคนเข้ามอบตัวที่อำเภอเดิมบางบางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหลวงธรรมรัตน์ข้าหลวงสุพรรณบุรีกับพันตำรวจตรีสวัสดิ์ กันเขต ผู้กำกับการตำรวจภูธรเขต 7 คอยการมอบตัว โดยมีชาวบ้านจำนวนร้อยพากันมามุงดู ในระหว่างทางเสือมเหศวรขอร้องให้ผู้กำกับการเขตยิงเขาเสียให้ตาย เพื่อจะได้ตัดปัญหาความยุ่งยากทั้งหมด เพราะมีโจทก์เป็นร้อยรายติดคุกคราวนี้คงไม่มีวันออกแน่ แต่พันตำรวจตรีสวัสดิ์ กันเขตพูดออกมาอย่างจริงใจว่า กูไม่ฆ่าหรอก มึงมันเสือดัง 70 จังหวัด จะเอาไว้ดูเล่นสักคนหนึ่ง หลังจากที่นำตัวมาส่งที่สถานีตำรวจภูธรสุพรรณบุรีแล้ว ทางตำรวจได้ประกาศให้เจ้าทุกข์มาชี้ตัว แต่ก็ไม่มีเจ้าทรัพย์รายใดกล้าระบุว่าเสือมเหศวรเข้าปล้นสักราย เพราะขืนมาแสดงตัวเป็นโจทก์ลูกน้องของเสือมเหศวรที่ยังลอยนวลอยู่ประมาณ 60 คน จะต้องมาทำร้ายร่างกายและเผาบ้านทิ้งอย่างแน่นอน ทำให้พันโทจรูญ บุญสิทธิ์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เสือมเหศวรให้ความเคารพนับถือแนะนำว่า ถ้าเสือมเหศวรอยากพ้นคดีเร็วและมีโทษน้อยที่สุด จะต้องมีโจทก์อย่างน้อยหนึ่งราย มิฉะนั้นคดีความก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรือไม่ก็สักวันหนึ่งจะต้องถูกลอบฆ่าตาย จึงได้ไปจ้างบุคคลผู้หนึ่งในราคา 300 บาทมาแสดงตัวเป็นโจทก์ ในที่สุดศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกเสือมเหศวรเป็นเวลา 10 ปี แต่เสือมเหศวรได้เข้ามอบตัวและให้การเป็นประโยชน์ต่อการตัดสิน จึงลดครึ่งหนึ่งเหลือแค่ 5 ปี ภายหลังจากที่ถูกจองจำอยู่ในคุกบางขวาง เสือมเหศวรได้กระทำตนเป็นนักโทษดีเยี่ยม จึงได้รับการอภัยโทษถูกจำคุกจริงๆ เพียง 3 ปีเศษ ภายที่พ้นโทษออกมาได้สำนึกบาปที่ตนเองได้กระทำลงไป จึงได้บวชเป็นพระภิกษุ